ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรูเนอร์
นักจิตวิทยากลุ่มนี้สนใจที่จะศึกษาเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการคิด และการรับรู้ข้อมูลของบุคคลในช่วงที่กำลังเรียนรู้ว่า กระบวนการรับรู้มีการจัดการกระทำกับข้อมูลเรียบเรียงความรู้ ความจำ หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาให้เป็นระบบระเบียบ หรือเป็นโครงสร้างเพื่อการพัฒนาด้านการเรียนรู้และสติปัญญาอย่างไร รวมทั้งได้นำเอาความรู้ ความเข้าใจ และความจำที่เก็บมาใช้กับการแก้ปัญหาใหม่อย่างไรบ้าง และเป้าหมายของผู้เรียน ผู้เรียนต้องการอยากเรียน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าภายนอกเพียงอย่างเดียว ดังนั้นทฤษฎีจะเน้นให้ตัวผู้เรียนมีบทบาทและส่วนร่วมเป็นอย่างมาก โดยที่ผู้เรียนจะต้องมีความมุ่งหมายและกำหนดวัตถุประสงค์เป็นไปตามเป้าหมายของตัวเองไว้
ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรูเนอร์ บรูเนอร์เกิดในเมืองนิวยอร์กในปี ค.ศ. 1915 เป็นนักการศึกษาและนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ซึ่งผลงานส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผลงานของเปียเจ บรูเนอร์มีความสนใจในเรื่องพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็ก บรูเนอร์มีความเชื่อว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการทางสังคมที่ผู้เรียนจะต้องลงมือปฏิบัติ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ทั้งนี้โดยมีพื้นฐานอยู่บนประสบการณ์หรือความรู้เดิม ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรูเนอร์ได้แบ่งการพัฒนาการทางสติปัญญาของมนุษย์เป็น 6 ลักษณะคือ 1. ความเจริญเติบโตที่เพิ่มขึ้นสังเกตได้จากการเพิ่มการตอบสนองที่ไม่ผูกพันกับสิ่งเร้าเฉพาะตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในขณะนั้น 2. ความเจริญเติบโตขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในตัวคนไปสู่ระบบเก็บรักษาที่สอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม 3. ความเจริญเติบโตทางสติปัญญาเกี่ยวข้องกับการเพิ่มความสามารถที่จะพูดกับตนเองและคนอื่นๆ โดยใช้คำพูดและสัญลักษณ์ในสิ่งที่บุคคลนั้นๆได้ทำไปแล้ว หรือสิ่งที่จะทำ 4. ความเจริญเติบโตทางสติปัญญาขึ้นอยู่กับปฏิสัมพันธ์ที่เป็นระบบและโดยบังเอิญระหว่างผู้สอนและผู้เรียน 5. การสอนสามารถอำนวยความสะดวกได้โดยสื่อทางภาษา ซึ่งจบลงโดยไม่เพียงแต่เป็นสื่อสำหรับการแลกเปลี่ยนเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ผู้เรียนสามารถใช้ให้ตนเองนำคำสั่งไปยังสิ่งแวดล้อมด้วย 6. การพัฒนาทางสติปัญญาเห็นได้จากการเพิ่มความสามารถที่จะจัดการกับตัวเลือกหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ความสามารถที่จะจัดเวลาและการเข้าร่วมกิจกรรมในลักษณะที่เหมาะสมกับความต้องการหลาย ๆ อย่าง
บรูเนอร์ได้จัดลำดับขั้นพัฒนาการทางสติปัญญาของเด็ก หรือโครงสร้างทางสติปัญญาเป็น 3 ขั้น 1. Enactive Representation ในวัยนี้เด็กจะมีการพัฒนาการทางสติปัญญา โดยใช้การกระทำเป็นการเรียนรู้ หรือเรียกว่า Enactive Mode เด็กจะใช้การสัมผัสเช่น จับต้อง ด้วยมือ ผลัก ดึง สิ่งที่สำคัญ เด็กจะต้องลงมือด้วยตนเอง เช่น การเลียนแบบ หรือการลงมือกระทำ เด็กใช้การกระทำแทนสิ่งต่างๆ หรือประสบการณ์ต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความรู้ความเข้าใจ บรูเนอร์ได้ยกตัวอย่างการศึกษาของเพียเจ ในกรณีที่เด็กเล็กๆ นอนอยู่ในเปลและเขย่ากระดิ่งเล่น ขณะที่เขาบังเอิญทำกระดิ่งตกข้างเปล เด็กจะหยุดสักครู่หนึ่งแล้วยกมือขึ้น เด็กทำท่าประหลาดใจและเขย่ามือเล่นต่อไป ซึ่งจากการศึกษานี้ บรูเนอร์ได้ให้ข้อสังเกตว่า การที่เด็กเขย่ามือต่อไปโดยที่ไม่มีกระดิ่ง นั่นเพราะเด็กคิดว่า มือนั้นคือกระดิ่ง และเมื่อเขย่ามือก็จะได้ยินเสียงเหมือนเขย่ากระดิ่ง นั่นคือเด็กถ่ายทอดสิ่งของ วงเล็บกระดิ่ง หรือประสบการณ์ด้วยการกระทำ 2. Iconic Representation ในพัฒนาทางขั้นนี้จะเป็นการใช้ความคิด เด็กสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดจากการมองเห็น การสัมผัส โดยการนึกมโนภาพ การสร้างจินตนาการ พัฒนาการนี้จะเพิ่มขึ้นตามอายุของเด็ก ยิ่งโตขึ้น ก็ยิ่งสร้างจินตนาการได้มากขึ้น การเรียนรู้ในขั้นนี้เรียกว่า Iconic Mode เด็กจะสามารถเรียนรู้โดยการใช้ภาพแทนการสัมผัสของจริง บรูเนอร์ได้เสนอแนะให้นำโสตทัศนวัสดุมาใช้ในการสอน เช่น บัตรคำ ภาพนิ่ง เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็ก
การถ่ายทอดประสบการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ โดยการใช้สัญลักษณ์หรือภาษา ซึ่งภาษาเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นความคิด ขั้นนี้เป็นขั้นที่บรูเนอร์ถือว่าเป็นชั้นสูงสุดของพัฒนาการทางความรู้ความเข้าใจ เด็กสามารถคิดหาเหตุผล และในที่สุดจะเข้าใจในสิ่งที่เป็นนามธรรมได้ และสามารถแก้ปัญหาได้ บรูเนอร์มีความคิดเห็นว่าความรู้ความเข้าใจและภาษา มีการพัฒนาการขึ้นมาพร้อมๆกัน บรูเนอร์มีความคิดเห็นว่าในการจัดการเรียนการสอนนั้น ผู้สอนสามารถช่วยจัดประสบการณ์ เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมได้ โดยไม่ต้องรอให้พร้อมตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นการเสียสละเวลา นั่นหมายความว่าตามแนวคิดของบรูเนอร์แล้ว ความพร้อมสำหรับการเรียนรู้เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดเร็วขึ้นได้ บรูเนอร์สามารถแสดงในการจัดการศึกษานั้นควรเชื่อมโยงผสมผสานระหว่างทฤษฎีพัฒนาการและทฤษฎีการเรียนรู้ และแนวทางการคิดการจัดการเรียนการสอนเข้าด้วยกัน
แนวทางในการจัดการเรียนการสอน บรูเนอร์ได้กล่าวถึงทฤษฎีในการจัดการเรียนการสอนว่าควรประกอบด้วยลักษณะสำคัญ 4 ประการคือ 1. ผู้เรียนต้องมีแรงจูงใจภายใน มีความอยากรู้ อยากเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว 2. โครงสร้างของบทเรียน ซึ่งต้องจัดให้เหมาะสมกับผู้เรียน 3. การจัดลำดับความยากง่ายของบทเรียน โดยคำนึงถึงพัฒนาการทางสติปัญญาของผู้เรียน 4. การเสริมแรงของผู้เรียน บรูเนอร์ไม่ได้คำนึงถึงอายุ เห็นว่ากิจกรรมต่างๆที่เด็กทำ อันเนื่องมาจากพัฒนาทางสมองที่เกิดขึ้นในช่วงแรกเกิดของชีวิต คนสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในช่วงหลังๆของชีวิตได้อีกด้วย บรูเนอร์คำนึงในแง่ของกระบวนการที่ต่อเนื่องไปตลอดชีวิต บรูเนอร์เน้นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมว่าสิ่งแวดล้อมบางอย่างจะทำให้พัฒนาทางสมองช้าลงหรือชะงักลง และสิ่งแวดล้อมบางอย่างจะช่วยให้พัฒนาเป็นไปอย่างรวดเร็ว
สรุป บรูเนอร์ชี้ให้เห็นว่าทฤษฎีพัฒนาการจะเป็นตัวกำหนดเนื้อหาและวิธีสอน ดังนั้นผู้สอนสามารถสอนเนื้อหาใดๆให้กับผู้เรียนในช่วงวัยใดก็ได้ ถ้าจัดทั้งเนื้อหาและวิธีสอนให้สอดคล้องกับขั้นพัฒนาการของผู้เรียน ดังนั้นสำหรับบรูเนอร์แล้วมองว่าความพร้อมเป็นสิ่งที่สามารถสอนหรือเร่งให้เกิดเร็วขึ้น การสอนที่ยากเกินกว่าผู้เรียนจะรับได้ หากเป็นเช่นนั้น การใช้แบบทดสอบวัดความพร้อมก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตรวจสอบความพร้อมของผู้เรียนก่อนเรียน อย่างน้อยที่สุดถ้าพบว่าผู้เรียนยังไม่พร้อม ก็ให้เวลาผู้เรียนปรับและพัฒนาสักระยะหนึ่งก่อนจะทำให้เกิดความมั่นใจขึ้น ดังนั้นทุกคนจะมีพัฒนาการทางความรู้ความเข้าใจโดยผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Acting Emerging and Civilizing เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องไปตลอดชีวิต มิใช่ว่าเกิดขึ้นเพียงช่วงใดช่วงหนึ่งในระยะแรกของชีวิตเท่านั้น